สวัสดีค่ะ มื้อนี้อ้อมก็สิพามาเฮ็ดหมูกรอบเนาะพี่น้องเนาะ อ่า หมูสามชั้นเราได้มาเราก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ พอล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาทำการ เอาขนมันออกเนาะค่ะพี่น้อง ขูดออกทำความสะอาดให้มันแบบ อ่า คือจั่งมันมาขนมันก็ออกบ่ทันหมดเนาะ เราก็ขูดขนมันออกอีก เพื่อสิให้มันขนมันหลุดออกให้มันสะอาดเนาะจ้ะ
เจาะให้พรุนนิดหน่อยจ้ะ
ทีนี้เราก็ ทีนี้ก็ต้มเด้อจ้ะพี่น้อง ต้มประมาณสิบถึงสิบห้านาทีจ้ะ ต้มด้วยน้ำเดือดเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณสิบถึงสิบห้านาที พอเสร็จแล้วเราก็พักให้มันเย็น พอเย็นแล้วเราก็มา อ่า เอาอันนี้ที่สับมาพี่น้อง สับให้มันพรุน ยิ่งพรุนเท่าใดยิ่งดี มันสิเฮ็ดให้หมูกรอบจ้ะ สับทั้งสองด้านเลยเด้อจ้ะ เพราะว่าเวลาเราทาเกลือหรือใส่น้ำส้มสายชูมันสิเฮ็ดให้นัวให้เข้ากับเนื้อข้างในมันเนาะจ้ะ จ้ะ ใส่น้ำส้มสายชู ทาทาทาให้เข้าหนังมันเด้อพี่น้องเด้อ ขออภัยหลายเด้อ อันนี้เฮ็ดกินเอง อันงดดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่ถุงมือ <laughs> จ้ะ ถ้าใส่น้ำส้มสายชูจ้ะ แล้วก็ให้มันเข้าเนื้อมาข้างในมันจ้ะพี่น้อง ลูบๆๆๆให้มันเข้าอะจ้ะ ทั้งสองด้านเลยจ้ะ ทีนี้ก็ใส่เกลือป่นเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักเค็มหลาย มักนัวหลายก็ใส่หลาย ผู้ใดมักบ่เค็มก็ใส่น้อยน้อยนะพี่น้อง ตามชอบเลยจ้ะตรงนี้ ใส่ตามชอบเลย แล้วแต่คนมักเนาะพี่น้อง อืม จ้ะ แล้วก็คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ให้มันเข้าเนื้อเนาะ นวดนวดนวด แล้วก็บั้ง บั้งเด้อพี่น้องเด้อ บั้งเป็นรอย รอยตรง แล้วก็ทีนี้ก็ใส่เกลือตามไอ้ซอกที่เราบั้งเพื่อความนัวเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็ใส่หม้ออบลมร้อน อ่า ตั้งอุณหภูมิอ้อมตั้งที่สองร้อยองศา อ่า หมุนไปเลยสามสิบนาทีจ้ะ พอสามสิบนาทีแล้วสิได้ประมาณนี้จ้ะ ทีนี้อ้อมก็เลยหมุนต่อไปอีกประมาณสิบห้านาทีจ้ะ สิบห้านาทีก็สิออกมาประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ก็ได้ที่แล้วเนาะ ออกมาสีสวยเลย กรอบเหลืองดีจ้ะ งามขนาดพี่น้อง น่ากินแรงจ้ะ ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง อืม เป็นตาแซ่บ หั่นเลยจ้ะพี่น้อง จ้า ตามด้วยส้มตำแซ่บๆจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งเนาะ อ้อมบ่ได้บอกวิธีเฮ็ดเนาะ จ้าพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ๋ยมากินตำบักหุ่งกับหมูกรอบน้ำออมจ้ะเด้อพี่น้องหมูกรอบสองตอนนี่ตอนบางใหญ่มาหนึ่งเลยนี่เฮ็ดเองนะพี่น้องเบิ่งน้ำจิ้มแซ่บๆนี่น้ำจิ้มมึงเนี่ยแข็งๆแซ่บๆเลยสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มากินส้มบักหุ่งกับแคบหมูน้ำออมนะจ้ามื้อนี้ก็พบกับเองแล้วจ้าอ้อมพากินแซ่บอีหลีบ่ได้เวอร์นะจ้ามาจากพี่น้องมากินน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับข้าวยามแลงสิยามแลงยามเช้ายามเที่ยงก็ตำบักหุ่งค่ะพี่น้องอาหารหลักไปแล้วจ้าซุมื้อนี้มันเป็นอาหารหลักไปแล้วกินจ้าซีหมูกรอบพี่น้องตอนแบบใหญ่เลยเบิ่งหนังมันพี่น้องเอ้ยเห็นชัดบ่เบิ่งหนังกรอบเดี๋ยวอ้อมสิลงวิธีเฮ็ดให้นำรอบนี้อืมอืมกรอบบ่กรอบฟังเสียงเอาอืมขนมเส้นข้าวปุ้นขนมเส้นหรือข้าวปุ้นเดี๋ยวได้ผู้ใดสิว่าเอาอ่ะอืมหมังงูเงี้ยวอืมหมูกรอบนัวคักใส่เกลือใส่เกลือหลายรอบนี้นัวถึงใจสมหุงกระเด็ดเบิ่งน้ำพี่น้องอืมตักน้ำมาหวดมาหาดน้ำจิ้มแฟนเราได้หามาฝากเราหูว่าแนวมักอืมกรอบคักเอพี่น้องเอ้ยยำเทือลำโพงสิแตกอืม แซ่บ มีอิหยังแหน่บ่แซ่บ แซ่บซุแนว อืม กรอบนอกนุ่มใน ข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ กว่าสิได้กินก็ชั่วโมงหนึ่งล่ะ ออมบ่ได้ทอดเอาเนาะ ออมใส่หม้ออบลมร้อน อืม แซ่บ โทรศัพท์ไผน้อนี่เนาะ บ่สิตำแตก อืม แซ่บคัก อืม คุยแจ่ว รอบนี้ออมสิลงคลิปให้นำ วิธีเฮ็ดหมูกรอบ เห็นตำบักหุ่งบ่พี่น้อง อืม ตำบักหุ่งเด็ดแฮงเผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย อืมกรอบคัก หอมแขก กินแล้วลมหายใจสดชื่น <laughs> ทำไมลูกหอมเหรอ กินแล้วหอมเหรอ อืม อืม เผ็ด กินน้ำ เผ็ดส้มบักหุ่งพี่น้อง กะเบิ่งสีมันแหน่บ่ให้เผ็ดจั่งใดเนาะเบิ่งแหน่อีแม่เอ้ย น้ำจ่องล่องอยู่ พริกจักหน่วยบ่รู้บ่ได้นับ พี่น้องเอ้ย เขามาเบิ่งคลิปแล้วก็กดติดตามให้อ้อมแหน่เถาะพี่น้องเอ้ย อืม สนับสนุนอ้อมแหน่ กดติดตามให้อ้อมแหน่พี่น้องเนาะ ผู้ใดที่กดติดตามแล้วขอบคุณหลายๆพี่น้อง เบิ่งแล้วคันแม่นบ่เข้าหูเข้าตา ผิดหูผิดตาพี่น้องก็คอมเมนต์มาเว้า มา มาคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ออมสิได้ปรับปรุง มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์บอกออมได้ สิได้ปรับปรุงเจ้าของ หรือว่าอยากให้ออมกินอิหยัง เฮ็ดหยังกินก็คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวออมสิได้เฮ็ดให้กิน เอ้ย เฮ็ดกินแล้วอัดคลิปให้เบิ่ง เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย เผ็ด ตอนหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ตอนบักใหญ่ ผักมีบ่หลายดอก เพราะเอามาไปตลาด บ่ลงไปตลาด มีหยังก็กินส่ำนั้น แต่ว่าหมูนี่สามีเลาซื้อมาฝาก อืม แซ่บ เกินคำบรรยาย นอกจากคำว่าแซ่บ เว้าได้คำเดียวแซ่บ ตำส้มบักหุ่งน่ะ <coughs> ออมเป็นคนที่ตำส้มบักหุ่ง บ่แม่นว่าญ้องเจ้าของเองเดะ หมู่ เวลาไปตำให้หมู่กินน่ะ บอกว่าตำส้มบักหุ่งแซ่บ บ่แซ่บจั่งใด ผงนัวลงบักหลายเนาะพี่น้อง <laughs> หมู่บ่ได้พ้อโดนโดน ยามใดสิมาตำส้มบักหุ่งให้กินนะ ว่าได้คิดฮอดเรา บ่ได้อยากให้เราตำส้มบักหุ่งให้กิน บ่ยังหลายดอก ผงนัวฮอดแซ่บแน่นอน <laughs> เผากินเผาหนี ลูกถ่ากินข้าวพี่น้อง คันว่าให้กินก่อน ให้ลูกให้ผัวกินก่อน ลูกผัวก็ว่า ให้อัดคลิปก่อน ให้ทำก่อนเลย เดี๋ยวค่อยกินทีหลังเพิ่นว่า เป็นจั่งซั้นไปอีกเนาะ แสดงว่าเขาให้เกียรติเรา คุณน่ะ คิดเอง <laughs> ที่ไหนไหนว่าแม่น เขารำคาญ <laughs> พออัดเผานี้เขาสิว่า จมเป็นไรเขาเลยสั่ง จนเขาเลยตั้งฉายาให้เจ๊จม <laughs> อืม หมดตอนเดียวแล้วพี่น้อง ตอนที่สอง ก็สิบ่ไหว มันตอนใหญ่โพด ก็ยังแซ่บอยู่ ไปเด้อพี่น้อง เขาเจ้าหากินข้าวอยู่ เขาเอาปากว่าว่าดอก เขาด่าด้วยสายตา อืม แซ่บคัก ไปเด้อพี่น้องเด้อ เหลือตอนนึง ตอนที่ออมกินไปกับตอนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะแม่นธรรมดาเด้เบิ่งไกลๆนี่เบิ่ง ตอนใหญ่อยู่เด้ ชิ้นหนึ่งที่เราซื้อมาน่าสิเป็นกิโลล่ะพี่น้อง ชิ้นใหญ่จังซี่เลย อืม ประมาณนี้ล่ะ อืม ใหญ่ เฮ็ดไว้ให้เรากินข้าวกะสามคนน่ะ พ่อลูกอะ สิกินเบิดบ่ ออมสับๆๆๆใส่จานแล้วก็พูนจานนะจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง กะสวัสดีพี่น้องจ้า อย่าลืมนะคะพี่น้อง ฝากกดติดตามออมเลยค่ะ ทางช่อง อ่า Facebook Fanpage นะคะ กะ อ้อมพากินแซ่บอีหลีบ่ได้เวอร์จ้ะ อีกช่องทางหนึ่งก็ทาง YouTube จ้ะพี่น้อง อ้อมพากินแซ่บอีหลีบ่ได้เวอร์กันจ้ะพี่น้อง อ้อมก็ขอขอบคุณพี่น้อง คนใดที่มาติดตามแล้วขอบคุณหลายๆผู้ใดที่มาติดตามก็ซอยติดตามออมไปด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ อยากให้ออมเฮ็ดคลิปหยังกะคอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์ได้เลย ออมสิได้เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อ่า ถ้าแม่น อ่า ยัง ยังแบบว่า บ่ดีหม้องใดกะ บอกมาได้สิได้ปรับปรุงนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย